พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่
ตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอิตาลีพุ่งสูงขึ้น เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตรายใหม่ 188 คนนะคะ
สวัสดีครับ ผมดร.กร มหานุกูลหรือลิฟนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องกินอย่างมีสติ หรือจะอยู่อย่างสตันนะครับ ในภาวะตอนนี้นะครับเชื้อโควิดกำลังระบาดนะครับ ทุกคน ต่างกลัวหวาดระแวงนะครับ ว่าจะผลกระทบกับตัวเราไหมแต่อย่าลืมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีสติแล้วก็จะรอดนะครับ วันนี้เรามีวิธีง่าย ๆนะครับ ที่จะเช็คร่างกายว่าเรามีภาวะติดเชื้อไวรัสโควิดหรือไม่นะครับ วิธีง่ายคือเราสูดลมหายใจลึกๆนะครับกั้นหายใจไว้ประมาณ10ถึง10 วินะครับ ว่าเรามีอาการแน่นหน้าอกหรือเจ็บหน้าอกหรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่มีอาการนี้คือว่า เรายังไม่ถือว่าติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ แต่ว่าอาการหวัดปกติทั่วไปมีอยู่แล้วครับ ไอจามอะไรแต่ที่สำคัญก็คือไข้ครับ ก็คือมันจะเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันก็คือว่ามันมีภาวะเรื่องของท้องเสียด้วยนะครับ แล้วก็ร่างกายอ่อนเพลีย อันนี้แหละครับ ก็ให้พึงระวังไว้ว่าคุณอาจมีภาวะเสี่ยง คุณรู้ไหม คนที่มีปัญหาเรื่องติดเชื้อได้ง่ายนะครับ ก็เกิดจากภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ แล้วสถิติส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราดูจากที่เราเห็นเนี่ย คนที่ อยู่ในภาวะที่ติดเชื้อโควิดแล้วตายนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เด็กเล็กนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัว แต่วันนี้นะครับมันมีวิธีนะครับง่ายๆ คือกินอยู่อย่างไรนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้นะครับ แน่นอนครับสิ่งหนึ่งก็คือการออกกำลังกาย แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นอาหารนะครับ ถ้าวันนี้เรากินอาหารให้เป็นยา มันมีเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องป้องกันช่วยเรื่องการเป็นหวัดได้นะครับ จากที่เคยกินมานะครับ ก็คือเป็นเมนูที่มีเกี่ยวกับกะเพรานะครับ ขิงนะครับทำให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็อีกเมนูนึงก็คือว่าเราทำน้ำขิงก็ได้นะครับ เรากินพวกนี้ให้เป็นยาคือสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่เราก็อย่าลืมออกกำลังกาย แต่ถ้าเรานะครับไม่ชอบทำยังไงครับ ถ้าเราไม่ชอบกินขิงนะครับ หรือไม่ชอบกินกะเพรา มีอย่างอื่นไหมหากินยากนะครับ วันนี้ผมมีทางเลือกให้คุณนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่ชอบกินอาหารที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ เนื่องด้วยบริษัท Excellent for Life ของเรานะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องใครที่เป็นหวัดเนี่ยอาการดีขึ้น คือผมลองกับตัวเองมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตซีนะครับ ฟุตซีเนี่ยชื่อก็บอกแล้วฟุตซีก็คือว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารที่มันเป็นวิตามินซีที่เป็นตัวสกัดเข้มข้น อย่างผมเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดมีอาการน้ำมูกไหลหรือเป็นหวัดเนี่ยเรากิน ฟุตซีเข้าไปเนี่ยจะทำให้หายใจโล่งเลยนะครับอันนี้ช่วยได้อีกอันนึงก็คือว่าคลอโรฟิลเราเติมออกซิเจนให้กับเลือดทำให้เลือดเราเนี่ย flow รู้ไหมครับว่าส่วนหนึ่งของการที่เกิดเป็นโรคได้ง่ายเนี่ยคือจากว่าภูมิต้านทานเราต่ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวคลอโรฟิลนะครับเป็นผงชงดื่มนะครับช่วยสกัดให้ร่างกายเนี่ยนะครับในเลือดเนี่ยมีรับออกซิเจนได้มากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวคอลลาเจนก็คือตัวพระเอกของเราเลยนะครับก็คือวาร์ปคอลลาเจนตัววาร์ปคอลลาเจนเนี่ยนอกจากช่วยให้ผิวดีแล้วนะครับยังมีส่วนประกอบของที่จะทำให้น้ำหล่อเลี้ยงตรงข้อเข่าเนี่ยแข็งแรงทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการกระดูกก็แก๊กก็แก๊กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยช่วยต้านไวรัสได้นะครับแต่วันนี้นะครับกินอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องกินแล้วมีรายได้ด้วยจริงไหมครับนะครับถ้าวันนี้นะครับเรารักใครนะครับเราเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับให้เขากินยังไม่พอทำให้เรามีรายได้ด้วยนะครับเขากินสุขภาพก็ดีรายได้ก็มีแล้ววันนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้หรือภาวะแบบนี้คุณหาทางรอดให้ตัวคุณเองหรือยังเพราะว่าผมเชื่อว่างานหลายๆอาชีพนะครับตอนนี้มีปัญหานะครับแต่วันนี้คุณมองไปข้างหน้าหรือยังวันนี้นะครับเรามีอาชีพหนึ่งก็คือว่าเรากินสินค้าเราแนะนำเรามีรายได้นะครับก็ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณมีอาชีพก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับแล้วติดตามคลิปหน้ากันต่อนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ Excellent for Life ของเราครับขอบคุณครับ